สวัสดีครับเพื่อนชาวโซเชียลแคมอีกทีหนึ่ง ติดใจคนชื่ออ้นน่ะ ชื่ออ้น B13 หรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะพวก สาวกพวกไอเนวัดดาวอ่ะ ไม่ต้องทำเป็นเข้มหรอกใช่ป่ะนี่ มึงนัดสถานที่มากูใช่ป่ะ หรือว่ามึงจะเอาเบอร์กูหรือเปล่า มึงโทรมาเลย หรือจะเข้ามาเลยใช่ป่ะมึงไม่ต้องมาแบบว่าทำเข้มทำโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะใช่ป่ะ ไม่อยากเป็นแบบว่ามันจะเป็นหลักฐานนะวะ ไอ้เหี้ยทำเป็นเข้มโลกอินเทอร์เน็ตไอ้เหี้ย หวยกล้วยทอดไอ้สัตว์เย็ดแม่งอาภพรรู้จักอาภพรเปล่าอารมณ์เสีย ไอ้สัตว์ เย็ดแค่
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ไหวแล้วผมว่าเก่งมาหากูเด็กตำรวจนี่คลองหลอด คลองหลอดไม่มีถิ่นกูไม่มีถิ่นมึงไอ้สัตว์เข้าใจป่ะเออสองคู่ก็ได้สองคู่ก็ได้พี่แอลบีบผมมากเกินไปแล้วเข้าใจป่ะ
มึงบ้าปะเนี่ยไอ้กล้วยทอด ฮะ แหมถ้าเป็นลงจะไฟกับผม พี่เนยอยากไฟกับผมจริงเหรอ ถ้าเกิดพี่เนยจะไฟกับผมอ่ะ ผมให้พี่เนยสองคน ใช่ปะ ผมมวยลุมพินี ใช่ปะ วัดไซส์มาเลยเท่าไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้เข้าใจปะไม่ต้องมาทำเป็นเข้มทำโลกอินเทอร์เน็ตเข้าใจปะผมไม่เก่งทางโลกอินเทอร์เน็ตผมไม่ชอบ อยากเจอนัดสถานที่มาแต่เบื่อชอบนัดมายี่ขันน่ะ รอบให้ตำรวจจับเหรอมันไม่เอามันไม่ดี ใช่ปะ เอาที่ไหนดีอ่ะ ไหนน้องเน่ลองบอกมาดิเอาที่ไหนดี มาแล้วเจอของหล่ออย่างเงี้ยมายี่ขันอีกแล้ว เซ็งอ่ะ ชอบแบบไหนอ่ะเซ็กหมูอะไรมั้ง แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะสบายดีเปล่า
เอาไง